น่ากลัว
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดชัยภูมินะฮะ เดี๋ยวหาเรื่องหาเรื่องเดี๋ยวหัวทิ่มลงนู่น กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับ channel สายแบกกันเช่นเคยนะครับทุกคนนะ สำหรับวันนี้นะฮะ นี่เราอยู่กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านนะครับนะทุกคน <laughs> นี่กำลังจะออกไป กินลมชมวิวนะฮะ ที่ท้องทุ่งนาของเรา <coughs> นี่อากาศดีดีฮะทุกคนนะ ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะครับ แปดโมงสิบแปดนาทีนะครับ กับอุณหภูมิที่ ยี่สิบสี่ องศา <laughs> ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้กับช่องสายแบกกันด้วยนะครับ แล้วตามผมไปต่อเลยเนี่ย <laughs> ขี่เร็วไม่ได้นะทุกคนนะ น้ำเยอะกระเด็น วันนี้เราก็มีสกอย ซ้อนมาเหมือนเดิมนะครับนะทุกคน <coughs> ก็คือเมื่อวานนี้ขับรถมานะครับ คือวันนี้ผมไม่ได้เอาเจ้า เอ่อ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ มานะ ว่าเอารถยนต์มานะครับนะ นี่ก็อยู่ที่ชัยภูมินะครับทุกคน ระหว่างการเดินทางเนี่ยนะครับ <coughs> จากกรุงเทพมาเนี่ย ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมานะครับนะทุกคนนะ ฝนตก ตลอดทางยันถึงชัยภูมินะครับ วันนี้ก็อากาศจะดีหน่อยนะครับนะ ทุกคนดูหมอก อู้นเห็นไหม น่าจะเห็น <laughs> หมอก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  <laughs> นี่ก็จะเป็นท้องทุ่งนาสีเขียวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะครับนะทุกคน ตื่นเช้ามานะครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ โอ้ นี่มีชาวบ้านยกยอด้วยนะ หาปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะกลับมาเนี่ยก็คือ น้ำมันท่วมนะ ไม่เออมันไม่เชิงท่วมอะแต่ที่หมู่บ้านผมมันไม่ท่วม แต่ว่าไอ้ตรงตรงไอ้ทางผ่านที่จะเข้าหมู่บ้านอะ น้ำมันท่วมนะ อย่าหาที่จอดรถก่อนจะข้ามไปยังไงเนี่ย
เอา สะพานเราเสีย ไปดูเขื่อนเลยขอไปดูเขื่อน
ทำไมพังไวจังเลย ผมว่าเราขึ้นไปดูเขื่อนกันดีกว่านะทุกคนนะสกอยเราอยากขึ้นไปดูเขื่อนนะครับนะจะดูว่าน้ำนี่มันเยอะแค่ไหนนะครับ <laughs> เอาละนะครับนะทุกคน เราจะมาขี่แรลลี่กันนะครับนะ <laughs> ลื่นเอาเรื่องนะเนี่ย <coughs> เราก็จะเลียบลัดเอ่อเลาะคลองส่งน้ำไปนะครับนะคลองชลประทานนะครับ <coughs> ก็ไม่ไกลนะครับจากนี่ไปเขื่อนนะ แต่อากาศดีมากทุกคนดูหมอกข้างบน ช่วยช่วย ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนกันแล้วนะครับนะทุกคน ดูซิว่าน้ำจะเยอะไหมนะครับ ว้าว
โอ้
โอ้โอ้โอ้นี่น้ำลงไปเยอะแล้วนะเนี่ย
ฮะน้ำลงเหรอ
น้ำลดลดไปเยอะแล้ว
ไม่มีน้ำหรอ
เดี๋ยวไปดูตรงสปริงเวย์
บ้านกกอก ต้นกกอก
เพราะตรงนู้นน่ะตรงนู้นนู่นนู่นก็จะเป็นที่ เอ่อล่องแพ นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่นะทุกคนนะ
อุ้ยต้องปล่อยน้ำด้วย ว้ายตายแล้วด้วย
เดี๋ยวเราก็จะแวะดูตรงนี้ก่อน นี่น้ำเยอะอยู่นะครับนะ
เขาตักอะไรกันล่ะ
ตอนนี้เขาก็จะยกยอหาปลา
ยกยออ๋ออันนี้เขาเรียกยกยอเหรอ
ใช่แล้ว น้ำเยอะ
น่ากลัว
แต่ตรงนู้นข้ามไปไม่ได้น้ำมันล้น
เราเอาไหนดูดิ เอาตอนแรกเรามาได้ใช่ปะ
อู้ เฮ้ยน่าจะได้อยู่มันล้นไม่เยอะข้ามไปได้อยู่ แต่มันลื่นผักตบเนี่ย
ตกออก
มันลื่นผักตบไง ไปเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นกันนะทุกคนนะ
มันแรงนะ โอ้ยน่าเล่นอ่ะ ห้วยเสน่ห์ก็ล้นเขื่อนอะไรนะ
น้ำมันขุ่นไง
ไปเที่ยวห้วยเสน่ห์คือ
ไป
ค่ะไปน้ำล้นแบบนี้ ล้นเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดฮอได้นะทุกคน ปกติฮอมาลงเขาก็จะลงตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ที่ล่องแพ
นี่ไงที่จอดฮอ
นี่ที่จอดฮอ
อุ้ยนาข้าวตรงนี้อ่ะดูดิ
ตอนที่น้ำท่วมก็โดนไปเต็มๆเลยตรงเนี้ย
เสียดายข้าวสวยสวย
ไม่หรอกพอน้ำแห้งเดี๋ยวมันก็ฟื้น
ยกยอนี่เหรอเขาเรียกว่ายกยอ
ใช่แล้วนี่เขาเรียกว่ายกยอ เนี่ยปลามันก็จะมาตามน้ำที่มันไหลลงไปนี่แหละ ยังไง
ได้ก็ได้
ไปต่อจ้า
นี่ก็เป็นคลองน้อยแต่แสบคลอง
ของชลประทาน เราก็เข้ามาถึง บริเวณที่ล่องแพแล้วนะครับนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขี่ไปดู นี่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล่องแพนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้
ตรงนี้
ยังเป็นยังไง ทำไมไม่เข้าทางนู้นวะ <laughs> ลื่นดี เอาจริงนะ ล้อมันเล็ก แล้วมันลื่น
ทำไมที่ล่องแพแฉะจัง
ไม่จริงๆแล้วมันมีทางเข้าอีกทางหนึ่ง
ทางไหนอะ
ทางไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เราก็ไป <laughs> นี่พามาดูนะครับนะทุกคน โอ้ย ลื่นไป มันน่าเอาไอ้ถึกเรามานะ
ไม่เอา
<laughs>
จะเอาถึงมาเด็ดขาด
เอ๊ะลงนี่ดีกว่า
หวง
<laughs> เนี่ยนะก็จะเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับล่องอ่าล่องแพแลภูคิงนะทุกคนนะ แล้วนี้ก็จะเป็นแพเทค นี่มันจะเข้าทางนี้ได้
ไม่ฟ้าเข้า
เออมันจะเข้าทางนี้ได้ อืมหาที่จอดก่อนแล้วกัน <laughs> อ่ะลงสกอยลง
ลงไหม
สกอยลง ลงไปถ่ายรูป นี่นะครับนะทุกคน รถแรงของเรา YAMAHA FINE <laughs> โอเคไปถ่ายรูปกันก่อนนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดชัยภูมินะฮะที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะอันนี้ก็จะเป็นเขื่อนน้ำพรม นะครับนะ ก็จะมีบริการให้ล่องแพกันนี่นะครับ
เขาเปิดไหม
เปิดนะน่าจะเปิดแหละ
เวลาล่องแพเขาก็คือปล่อยไปเลยเหรอ
เขาก็จะล่องไปตามนู้นอ้อมไปฝั่งนู้นแล้วก็ ย้อนขึ้นไป
ก็คือกินข้าวในน้ำให้เลย
กินข้าวบนแพ ใครไปกินข้าวในน้ำ
อันนี้เป็นไง
อย่าไปหาขึ้นเดี๋ยวมันจะพัง นั่นน่ะเขาค้ำไว้อยู่น่ะ เอาละนะครับนะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับนะทุกคน เอาละเดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นต่อ ไงจะก้อยเป็นไง
กลับบ้าน
กลับบ้านถอย
จะขับรถ
ไปฮะ เดี๋ยวเราออกทางนี้ดีกว่านะทุกคนนะ นี่อากาศแปดโมงเช้านะครับนะทุกคนนี่ดูดิ
เอาจะขับเร็ว บางทีเราเข้าทางทางเขื่อนแล้วมาจนได้
นี่นะครับนะ ก็จะเป็นศูนย์พิทักษ์ป่าภูเขียวสาม โนนขวาวนะครับ ก็ตรงที่ทางขึ้นไอ้ทางขึ้นเขื่อนฝั่งนู้นนะ ที่ขึ้นไปบนเขาน่ะก็จะเป็น หน่วยพิทักษ์ป่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงนะฮะ ขุดลอกผักตบนะทุกคนนะ ฝนมาแล้วนะครับนะทุกคน <laughs> เราอยู่นานไม่ได้แล้ว ฝนมาแล้ว น้ำเย็นมาก
เย็นโคตรเลย
เย็นเฉียบ เหยียบเช่น เย็นเฉียบ <laughs> ล้างรถหน่อย ล้างรถหน่อย เดี๋ยวเราต้อง รีบกลับแล้วทุกคนนะ ฝนมาแล้ว ไปปล่อยมาแล้วนะครับนะ เมื่อกี้แต่หยุดไปแล้วแหละ เราอย่าเพิ่งเสี่ยง สวยสวยสวยนะ อากาศดีหมอกเต็มเลยทุกคน เดี๋ยวหาเรื่องหาเรื่องเดี๋ยวหัวทิ่มลงนู่น เฮ้ย
เอาจะเตะมันลงบ่อไหมอ่ะ
โอ้โห ไปฮะทุกคน เราไปกันดีกว่า ฝนมาแย่ว <laughs> ต้องรีบกลับรีบกลับ เพราะอะไร เราไม่มีเคสกันน้ำนะทุกคนนะ แต่ชอบบรรยากาศนี้นะครับเนี่ยทุกคนดูหมอกดิ สดชื่นนะสดชื่น แต่ฝนเม็ดเบิ่มเลย
ตกแรง
เอา
ตกแรง
เอาเข้าไปนู่นมันตกมาตั้งแต่นู่นละ โอเคนะครับนะ ไปก่อนแล้วทุกคนสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับช่องสายแบกของเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะทุกคน ตอนนี้ไปแล้วหาที่หลบฝนก่อน <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
น้ำลดไปตั้งเยอะ เนี่ยน้ำ
นี่นะทุกคนนะ
น่ะยอดยอดต้นไผ่เห็นปะ ตั้งครึ่งต้นไผ่
ก็ที่ไปเขื่อนมาเนี่ยเนี่ยเขาก็จะปล่อยน้ำลงมาตามแม่น้ำ สายนี้นะครับนะ เขาจะเรียกว่าลำน้ำพรมนะครับ <laughs> ขี่รถมาถึงตรงนี้ก็ <laughs> ไม่มีฝน <laughs> เอาเป็นว่าเราหนีฝนสำเร็จนะทุกคนนะ ไม่มีฝนเลยนะจ๊ะ โอ้เฉอะแฉะมาก โอเคพูดถึงฝนปุ๊บตกปั๊บเลยทุกคน
สมุดเสร็จแล้วตา
<laughs> เอารถมาจอดไว้นี่ <laughs> เอาอีแก่มาจอดไว้นี่
ข้าวยังไม่เสร็จขึ้นไป
นี่รถแรงของเรา <laughs> เดี๋ยวว่างๆต้องเอาอีสกายแลบไปขี่บ้างแล้ว วันนี้เราเอาเจ้าคันนี้มานะทุกคนนะ โอ้อะไรวะรกจัง บ๊ายบาย ปิดช่องหน่อย บอกให้ปิดช่องไม่ได้บอกปิดกล้อง
เอาก็ปิดกล้อง
ปิดช่อง
จะปิดกล้อง
ปิดช่อง
ไปแล้ว ไม่เห็นหยุดนะ